สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกสิพาเพื่อนๆค่ะ ไปเบิ่งกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งในวันคริสต์มาสนะคะ ทุกๆวันที่ 13 ค่ะ ก็จะเป็นวันลูเซียเนาะค่ะเนาะ กิจกรรมในโรงเรียนอนุบาลของเฮาก็สิมีการ ก่อนหน้านั้นก็คือเฮ็ดเค้กค่ะ เฮ็ดขนมปังลูเซีย เพื่อที่จะเอาไว้พอวันที่ 13 เนาะค่ะ หลังจากที่เดินขบวนในการถือลูเซียเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะมีการดื่มกาแฟกับครอบครัว หมายถึงผู้ปกครองนักเรียนเนาะค่ะ แต่ที่นี่หลังจากที่เพชรบาเฮ็ดขนมปังกับเด็กน้อยแล้วค่ะ กลายเป็นว่าเขายกเลิกค่ะ เพราะว่าโควิดค่ะ ทำให้เฮาบ่สามารถให้ผู้ปกครองมาร่วมได้ เพราะว่าเกินกำหนด เกินจำกัดผู้ที่เข้าร่วมในเฟสหรือว่าในกิจกรรมนั้นๆค่ะ เขามีกำหนดให้มาว่าเท่าใดเท่าใดจังซี้ค่ะ แต่ว่าคันทางโรงเรียนนี่มันก็สิเป็นร้อยกว่าทั้งนักเรียนทั้งครูทั้งผู้ปกครองเนาะค่ะ ดังนั้นกลายเป็นว่ายกเลิกค่ะจากอาทิตย์ที่แล้ว มาเบิ่งกันค่ะว่ากิจกรรมวันที่ 13 สิเป็นจั่งใดค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งเด้อค่ะ การเฮ็ดเค้กในวันที่ 13 เดือนตุลา โอ้ 13 ธันวา ก็คือเป็นวันลูเซีย ลูเซียเนาะค่ะ ภาษานอร์ภาษาอังกฤษก็จะคล้ายๆกันค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดเค้กแบบนี้ค่ะ ลูเซีย บ่บอกประวัติเด้อค่ะว่าเป็นมาจั่งใด จะไม่ลงลึก แต่ว่าเฮาสิพากันระลึกถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขายืนหยัดเพื่อที่จะให้มีศาสนาคริสต์เนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดขนมค่ะ จะใส่ขี้เหม็นหรือว่าใส่อีกอย่างหนึ่งราคาแพงค่ะ แต่ว่าที่โรงเรียนเฮาใส่ขี้เหม็นแทนค่ะ หน้าตาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ คล้ายๆเป็นหนวด แล้วก็เป็นตัว S ดนตรีอะไรประมาณ ปกติก็จะบ่ใส่น้ำตาลขาว แต่ว่ามื้อนี้ใส่เพราะว่าข้างในมันบ่ค่อยหวานเนาะค่ะ รสชาติก็จะบ่ค่อยหวาน ก็ตามด้วย เขาเอิ้นว่า อันสับปะรดบ่แม่น องุ่นแห้ง เขาเอิ้นอีหยังน้อบ้านเฮาลูกเกดลูกเกด <laughs> ใส่ลูกเกดสองข้าง เขาสิกินในบ้านน่ะค่ะ เฮ็ดกับนักเรียนก็พากันเฮ็ดเพื่อที่จะวันที่ 13พ่อแม่ก็จะมา ร่วมตัวกันอยู่นี่เนาะค่ะ ยามมื้อแลงประมาณก่อนรับลูกค่ะก็ประมาณบ่ายสองครึ่ง เสร็จแล้วก็พาเด็กน้อยกลับกิน น้ำดื่ม และขนมตัวนี้ที่เด็กน้อยเฮ็ดเนาะค่ะนักเรียนเฮ็ด นั่นก็คือกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราเฮ็ดในวันคริสต์มาสค่ะ วันลูเซีย เนาะค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ อบอุ่นแม่นบ่ค่ะ เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากโรงเรียนค่ะ เพื่อที่เฮ็ดกิจกรรมกับนักเรียนค่ะ ก็คือ เดินขบวนเฮ็ดเค้กโน่นนี่นั่น ปกติผู้ปกครองก็สิมานำเนาะค่ะ 2 ปีแล้วเพราะโรคโคโรนา ก็เลยต้องยกเลิกเฮ็ดกันแค่เล็กๆน้อยๆใน โรงเรียนเท่านั้นค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งกิจกรรมในวันคริสต์มาสสิเฮ็ดอีหยังสิเอาอีหยังมาโชว์เบิ่งว่าไลฟ์สไตล์ในนอร์เวย์เขาเฮ็ดอีหยังทั้ง บ่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่านักเรียนอนุบาลที่เขาเฮ็ดกิจกรรมกันเนาะค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังค่ะ